ไม่มีใครโดดเดี่ยวเหมือนเกาะร้าง จะต้องมีสักเพลงที่จะส่งไปถึงหัวใจคุณ ยินดีต้อนรับสู่ playlist เกาะร้างในคืนนี้ค่ะ ผู้ฟังท่านนี้ขอเพลงนี้เกือบทุกวันเลยล่ะค่ะ แต่ว่าไม่เคยถูกเลือกเลย ได้ค่ะ วันนี้จะทำให้ผู้ฟังท่านนี้สมหวังค่ะ ขอเชิญทุกท่านฟังผลงานของนักแต่งเพลงลึกลับ อีจินกันค่ะ
Every time I thought that I would cry when the light fades away，四处寻找熟悉的声音，慢慢渗透潮汐和
ขอโทษทีรถติดนะ
อุ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
雨滴。
เพิ่งจะเริ่มเพลงแรกอะ
ขอบคุณนะ
Even though I try to carry on and I leave my past behind，我仿佛听见你的呼吸，黑夜都变得透明。城市或森林，灰暗的宁静，迷失在哪里？闭上眼睛，却有你身影。Forever shine for me，再未知的梦也不恐惧，因为我只想着你，我只想着你。Forever shine for me，再走更远都不会怀疑。
บอสครับ หนังรักกับสยองขวัญเรียบเรียงมาหมดแล้วครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
ขอบใจ มีธุระอะไรไหม
บอสครับ วันนี้ที่ออกอากาศเป็นเพลงที่จริงแล้วฉันรักเธอมากของอีจิน
ได้ยินแล้ว
เออ บอสครับ ขอถามหน่อยได้ไหมครับ ทำไมคุณถึงให้ผมขอเพลงนี้เป็นประจำอะ
เพลงนี้ไม่เพราะเหรอ
<laughs> เพราะแน่นอนครับ ที่จริงผมรู้สึกว่าผู้หญิงคงจะชอบเพลงนี้กันน่ะ
iQIYI.